ผมเนมจากช่อง No Name นะครับ วันนี้มารีวิวสเปครถ ที่มีแต่คนให้ผมหาเยอะมากนะครับ ตอนนี้มีคนหา BM Series 5 นะครับ เป็นรถซีดานที่ตอนนี้ราคาจับต้องได้มากที่สุด วันนี้ผมจะมารีวิวรถที่หามากก็คือ BM Series 5 520 Diesel รถซีดานหรูสุดประหยัดนะครับ ที่มาเท่าไหร่ก็ขายได้นะครับ โดยเฉพาะคันนี้ โทรให้ทันนะครับ คันนี้เนี่ยไมล์น้อยมาก รถมือเดียวสภาพ เอางี้สภาพกิ้งมากเลยนะครับ ตัวนี้เป็น 520D นะครับ BMW F10 ปี 2011 นะครับ ตัวนี้เป็นรถมือเดียว เป็นรถดีเซลนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเครื่องดีเซล 4 สูบนะครับ 2.0 ลิตร ตัวนี้เป็น 184 แรงม้านะครับ0ถึง100 ประมาณ 8 วิ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยประหยัดมากนะครับ ประหยัดยังไงต้องลองดู สภาพโดยรวมคันนี้ผมบอกเลยว่าไมล์น้อยมากนะครับ มาดูข้างหน้านี้ผมบอก ตัวนี้จะเป็นไฟ ซีนอนเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไฟขาวเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้จะณรุ่นปีนี้นะครับล็อตแรก ๆ ส่วนใหญ่จะไม่มี M Sport ส่วนใหญ่มาแต่ง M Sport เองข้างนอกนะครับ โอเค ตัวนี้ก็เป็นไฟซีนอนเนาะ ตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกระจังคู่ตามสไตล์ BM ปกตินะ โอเค อยากให้ดูสภาพนะครับ ดูสภาพตามผมมา ตัวแม็กก็จะเป็นแม็กโรงงานนะครับ เป็นแม็กขอบ 17 นะครับ 225 45 17 นะครับ ผมอยากให้ทุกคนดูสีนะครับ สีเนี่ยเดิมๆสวยมากนะครับ นะโอเค ตัวนี้จะเป็น keyless 4 บานแล้วด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกัน ข้างหลังนะครับ ข้างหลังเนี่ยจะอย่างที่ผมบอกเป็น 520D นะครับ ตัวนี้ก็ไฟเดิมเนาะจริงๆชุดแต่งเดิมนะครับ ใครอยากได้รถสภาพดีๆเนี่ย ผมว่าไปซื้อชุดแต่ง M อ่ะหล่อเลย เดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่า โอเคครับ สตาร์ทรถนะครับ โอเค ถ้าสังเกตนะครับ ตัว 2010 เนี่ย ตัวนี้จะยังไม่มีตัวนี้นะ จะยังไม่มีตัว Auto Start Stop นะครับ โอเค มาดูผมอยากให้ดูนะครับ คันนี้นี่แบตไม่เป็นไรนะครับ แบตอาจจะเสื่อมไปนิดนึง แต่เราจัดการให้ คันนี้ไมล์เป็นแค่ 110,300 เท่านั้นนะครับ ถ้าเห็นจริงๆ ไมล์น้อยมากนะครับ ดูพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยสภาพทุกอย่างยังดีหมดเลยนะครับ โอเคไหม นี่ดูนี่ครับ อุปกรณ์ภายในทุกอย่างนะครับ อันนี้เป็นกระจกเนาะที่พับกระจกตรงนี้ พับได้ปกตินะครับ นะอุปกรณ์ผมบอกเลยว่าใครหาสภาพนี้เนี่ยยาก นะครับ โอเคมาดูตรงกลางนะครับเรารีวิวไปหลายคันแล้วเราอยากให้ดูสภาพมากกว่านะครับ ดูสภาพคอนโซลดูสภาพทุกอย่าง เห็นเลยว่าสภาพดีมากนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นไฟฉุกเฉินนะ ปุ่มทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นแอร์นะครับเป็นโหมดวิทยุข้างบน โอเคครับ ตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกเป็นเกียร์7 speed นะครับเป็นเกียร์ไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะมี park sensor นะครับ auto hold brake hold ทั้งหมด นะครับภายในตัวนี้จะเป็นสีเบจนะครับแต่ผมจะบอกเลยว่าภายในคันนี้สวยมาก สวยจริงๆนะครับ ผมบอกเลยว่า คันนี้ภายในสวยจริงๆ นะครับดูข้างหลัง ดูเบาะได้นะครับคันนี้สวยมาก อุปกรณ์ทุกอย่าง ครบหมดนะครับ ในนี้แล้วกันเนาะตัวนี้ก็เป็นตัว iDrive นะครับ รถปกติรถทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้ก็เล่นวิทยุ ตัวนี้ก็เล่น CD นะครับ external device นะครับโทน Bluetooth อันนี้ต่อ Bluetooth Audio ได้เพราะบางตัวนะครับรุ่นแรกๆจะยังต่อไม่ได้นะ มีวิทยุนะครับโทรศัพท์ Office Service นะครับ โอเคมีฮอตไลน์ ผมอยากจะให้ดูเรื่องสภาพมากกว่านะครับตัวนี้ก็เป็นปุ่มโหมดของตัวนี้นะ โอเคไหม นะครับ AM FM CD DVD นะครับ โอเค นะครับเดี๋ยวไปดูดีกว่าครับว่ารถสภาพแบบนี้ราคาเท่าไหร่ คันนี้เนี่ย ผมให้ดูสภาพเรียบร้อยแล้วนะครับสภาพเนี่ยคันนี้ผมบอกเลยว่ากิ้งมากนะเอาง่ายๆวันนี้นะคุณสามารถซื้อรถ BMW 520D นะครับสภาพสวยมากนะครับวันนี้ราคาแบบนี้ไมล์110,000รถมือเดียวปี 2011 ราคาเพียงแค่ 849,000 บาทนะครับใครสนใจคันนี้คอมเมนต์มาใต้คลิปหรือแอดไลน์ตามนี้ได้เลยผมบอกเลยนะครับรถสภาพแบบนี้หายากนะซื้อสภาพบางทีแพงกว่านิดนึงนะครับแต่อย่างเงี้ยราคาตลาดเลยนะครับใครสนใจแอดไลน์ตามคลิกราคาตรงนี้แล้วก็เบอร์โทรตามนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายฝากติดตามช่อง No Name แล้วคาร์บาน่าไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครสนใจรีบเลยเพราะช้าอดแน่นอนสวัสดีครับ